ไม่ได้มารีวิวอะไรครับ แค่ ทำคลิปจะมาบิวให้คนอยากเล่นพอดีอยาก ชวนคนเล่นด้วย พอดีเห็นว่าชอบ Porsche ตัว Carrera GT พอดี เกมนี้จะมีตัว 918 Spyder ที่ส่งคล้ายๆกัน จากที่เคยเล่นมาในภาค Rival ก็ในการเข้าโค้งในการควบคุมค่อนข้างเป็นเรียกว่าดีเลยทีเดียวนะ ควบคุมง่าย แล้วก็อัตราเร่งที่ดี อันนี้เพิ่งถอยมาใหม่ เดี๋ยวลองให้ดูเลยแล้วกัน เครื่องก็ไปแต่งใส่ part Ultimate มาจัดเต็มหมดแล้ว เป็นเครื่อง V8 Hybrid จากโค้งเมื่อกี้นี้ เลี้ยวได้แบบไม่ต้องกดเบรก แสดงว่าประสิทธิภาพในการควบคุมในการดริฟต์เนี่ยดี อัตราเร่งก็ ค่อนข้างถือว่าดีนะ เพราะว่าถ้าจากสนามนี้ที่เคยลองมา ใช้รถอย่างพวก BM M3 GTR เนี่ย ต้องใช้เบรกในการดริฟต์ถึงจะรอดกับความเร็ว 250 เมื่อกี้เนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งเมื่อกี้นี้เหมือน แรงม้าค่อนข้างดี เวลาเลี้ยว ความเร็วมันไม่ค่อยตกเยอะ ประคองความเร็วได้ดีอยู่ ถ้าเจอบางรุ่นดิฟทีความเร็วหายเยอะเลยก็มี แต่ตัวนี้ผมจะรู้สึกขัดตานิดนึงว่าไม่ค่อยชอบ <laughs> รถที่เอาท่อไว้บน อันนี้ไม่เอาไว้ข้างบน ติดหลังเลย เข้าโค้งได้ดี ความเร็วประคองได้ดีไม่ตกเยอะ ตอนดิฟ แต่ผมว่าดูแล้วยังมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะ ไอ้ตรงทางตรงยาวๆเมื่อกี้เนี่ย ปกติถ้าผมอัดในตัส2ครั้ง จนจุดก่อนที่ผมจะดิฟแบบมันจะอยู่ประมาณ 360 ปลายๆถึง 370 ถ้ารถที่แบบอัตราเร่งดีนะ อันนี้ก็ถือว่าดีแต่มันยังดีไม่พอนะ3 นาที 3 วิก็ถือว่าทำเวลาได้ดีนะ ดูเหมือนจะไม่ดีแต่เวลาออกมาดีมาก สนามนี้ถ้าทำเวลาอยู่ 3 นาทีนิดๆนี่ก็ถือว่า เกณฑ์มาตรฐานดีนะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่น